ชาตินี้เกิดมาเป็นคนนะครับ มีก็ต้องรีบกินนะครับรีบเที่ยวนะครับชาติหน้าเกิดไปเป็นหมานะครับกินแต่ขี้นะครับ
กินแต่ขี้นะครับ
คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงที่หยาบคาย ไม่เหมาะกับเยาวชน เด็กควรมีพ่อแม่ให้คำแนะนำ ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัวและหัวใจ
วันนี้เราก็จะพามาชิมนะครับร้านอิ่มเอิบแหนมเนืองนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูเลยครับบรรยากาศข้างในนะครับ ตรงนี้ก็อยู่สาขา ซอยท่าข้ามนะครับ เข้ามารอแล้วนะครับ ชุดนี้ครับเข้ามารอกินนะครับ สายสวบนะครับ ตัวนี้ตัวชอบเลยครับ
พ่อเอาก๋วยเตี๋ยวไหม
แหนมเนืองครับ ใช่ไหม
พ่อเอานี้ไหมหรือว่าไม่เอา
เดี๋ยวพ่อสั่ง
แม่สั่งเหมือนเดิม ฮะ
เดี๋ยวพ่อสั่งเองเมนูอาหารนะครับ
อันนี้ไม่ได้แพง สั่งอะไรไม่พอประตู
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องสักห้าไม้
ชม
นะ
บรรยากาศรอบๆนะครับ
เพิ่มอีก 50 บาท
นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ เมนู
อะไรนะ
ใครจำได้
แหนมเนือง
เหมียงอะไรนะ
ก็จะบอกว่าเมี่ยง
เมี่ยง <laughs> เหมือนพ่อ เมี่ยงเหมือนพ่ออีกแล้ว
แหนมเนือง
แหนมเนืองนะครับนี่เป็นอะไรครับ
เป็นแป้ง
อธิบาย
ห่อ
เป็นแป้งห่อนะครับ
แป้ง
นี่แกะอย่างนี้
แกะอย่างนี้
ขอจะ ให้
ที่ก็เอามาต้ม
ชุดครอบครัวนะครับ
แม่หนู กินแล้วนะ
ก็จะมีผักนะครับ
พ่อกินได้ยัง
อะไรนะ
กินได้ยัง
แป๊บนึงพ่อถ่ายรูปก่อน ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ฝั่งนู้นมันย้อนแสง
ลูกก็ตกกินก็ได้ลูก
ชุดนี้เท่าไหร่นะแม่
300อันนี้มันหมูห้าไม้339
ครับชุดนี้339 บาทนะครับ
ทำไมเขาป้อนหนูกินเลยนะหนูกินได้
โอ้ย ตอนนี้เราก็เริ่มลุยแล้วนะครับ จะลุยกันแล้วนะครับ
โอ้
เดี๋ยวมาดูครับ
ลูกกินผักไปเอาผักเยอะๆหน่อย
คำแรกของพี่กัสนะครับให้พี่กัสกินเลยนะครับ
ของพ่อ
ให้พ่อเหรอ โอ้โหคำแรกของพ่อเอาอ้วนถ่ายวิดีโอดิอ้วน ถ่ายวิดีโอไว้คำแรกของพ่อถือไว้ถือกล้องไว้เดี๋ยวพี่กัสจะป้อนพ่อ
ยังกัน
มือ
ต้องกะปริมาณก่อน
โอ้
อีก2 เม็ด
พริก2 เม็ดด้วยโอ้โห ดูหน้าพ่อดิ
ขนมจีนด้วย
เละ
อะไร
โหเห็นชัดเจนเลยอะ
ชัดเจนมากเลยอ่ะ หน้าพ่อ เดี๋ยวก็หล่อแล้วเนาะ
รอก่อนปีใหม่
เดี๋ยวปีใหม่ก็หล่อแล้วเฮ้ย
ทันใช่ไหม ก็6 วัน 7 วัน
ช้อนไปเลย
วัน ดูพี่ก้องไม่ได้ไปดูที่มือเลย
โอ้ยใหญ่มาก
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เต็มตัวอ้าปาก
โอ้โหใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากครับโอ้โห
พ่อเอาทุกอย่างเลย
โอ้โหทุกอย่างเลยนะครับคำแรกนะครับวันลูกรักพ่อนะครับ ลูกรักพ่อครับวันนี้
กระเป๋าบ้าง Oh no!
อือหือ
อืมอร่อย กระเทียมครบทุกบอกครบรส นะแม่ แหนมเนืองเวียดนามปะ
เมื่อวานเพิ่งกินเมี่ยงใช่ไหม เมี่ยงปลาเลย เมี่ยงปลานิล
เขาก็เมีย
เมื่อวานก็เมี่ยงวันนี้แหนมครับ แหนมเนืองนะครับ
เหมือนกันป่ะ
ตากัดนะครับเดี๋ยว น้องกัด จะลอง
เอาคำใหญ่ๆเลย
เอาคำใหญ่คับปาก
อ้วนด้วย เอา อร่อย นี่ก็เป็นผักที่อร่อยมากเลยนะ
นี่หนูมีเม็ดนึงแม่ดูดิ แม่ดู พอแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อย
แค่นั้นเหรอลูก
แค่เนี้ย
มันคำเล็กจังเลยให้พ่อคำใหญ่มาก
ก็พ่อใส่ทุกอย่างเลยไม่ใส่เลยก็ใส่พริกเม็ดเดียวเอง
โอ้โห เอาละครับ ยังไง
อืม เยี่ยม เอาหนู
พูดภาษาลุงดวง
อือฮึ
จะไงนะ
ไม่รู้
จะไงนะ
ยังไงนะ
อ้วนใส่เข้าปากแล้วพูดจะไงนะ
พ่อจะทำทาลงไป
โอเคเราลองดู
เดี๋ยวแม่ยังไงนะ
ไม่จะไงนะ
ไว้จังพูดเลย
รอยจังงู แม่มันยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
อุ๊ยแม่ลูกเขาใส่ชุดคู่กันเลยเราพ่อลูกก็ใส่ชุดสีเดียวกันเลย
เออใช่ใช่
อะไรจะช่างบังเอิญ หมายกัน
ลุงดวงพูดว่า
เออนะ
จังเลยนะ นี่อะไรนะแม่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
เห็น อืมอะไรนะก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บยวนนะครับ
เป็นอะไร
เดี๋ยวเรายังไม่ปรุงนะครับ
นี่ไงแม่ก็ชิม
ยังไม่ได้ปรุงนะครับเดี๋ยวเราลองชิมดูครับ
ชิมด้วย
ก็ใช่แบบ
ชิมด้วย
อะไร
จังไงนะ
แบ่งให้ลูกอีกจ้ะ
ฮะแบ่งให้ลูกสองคนเลยเหรอ
พอละ
จะขี้งก
ใส่น้ำลงไป
แม่ น้องจีนหมดแล้ว
อืม ใส่ผักด้วย เก่งมาก
ก็จะมีแบ่งนะครับ
น้องจีนหมดแล้วอ่ะ
เป็นพ่อที่เสียสละนะครับ
อืม
เป็นพ่อที่เสียสละมากนะครับ หมูยอนะครับ แล้วก็มีกระดูกหมูนะครับ ให้ มีเนื้อติดหน่อยๆนะครับ หมูก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ
ยังไงนะ หมูยอเหรอ อันนี้คือหมูยอ
อืม อร่อยหมูยอ
เอาไหนมาใส่กระดูกหน่อยนี่
อร่อยจนหมดละ อร่อยปะ
จะหมดมีพี่ตั๊ก
ครับชาตินี้เกิดมาเป็นคนนะครับ มีก็ต้องรีบกินนะครับรีบเที่ยวนะครับชาติหน้าเกิดไปเป็นหมานะครับกินแต่ขี้นะครับ
กินแต่ขี้นะครับ
กว้างกว้างเดี๋ยวสิ อืม อร่อย ขี้หมู
จังเลยเนาะ
Okay. Yeah.
อืม อิ่มแล้วไม่เอากินเลยนะรับผิดชอบไป ไม่เอาไม่เอา
พ่อรักแม่ พ่อรักแม่
กินไม่ไหว
พ่อรักแม่นะแม่นะแม่
แม่ไม่ชอบแตงกวา
ว้าว ว้าว
พ่อไม่รู้อ่ะ
อืม
พ่อไม่รู้ว่าแม่ชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร
ไม่น่าล่ะใส่พริกเยอะมาก
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away.